สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พบกันอีกแล้วกับพี่ตองนะคะ ในช่องกระเทยลูกอีสานนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก็จะรับชมคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสาน search เข้าไป
ฝากเป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้อง
ฝากกดติดตาม
ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินทางใดเนาะค่ะ
ฝากกดกระดิ่ง
ก็เป็นคลิปชวนกิน
แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด
มื้อนี้กินเป็นเมนูนี่จ้าเฮ็ดเองเนาะค่ะ
หากเพื่อนๆต้องการเลื่อนดูคลิปต่างๆสามารถเลื่อนดูได้ในช่องกระเทยลูกอีสาน
น้ำพริกกะปิใส่บักเขือเปราะจ้าพี่น้อง แล้วก็
ทางคลิปเราจะมีทั้งคลิปชวนกินต่างๆ
หน่อไม้ต้มจ้าหน่อไม้ต้ม
แล้วก็หาอยู่หากิน
มะเขือทอดค่ะมะเขือทอด
ยกยอ
มะเขือทอดชุบไข่ค่ะพี่น้องค่ะ
ตามวิถีชีวิตชาวกาฬสินธุ์ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
พอแล้วก็มาลุยกันเลยเนาะค่ะบ่อยากเสียเวลา อันเอาเป็นพริกโดดใส่น้ำเพราะว่าอยากกินเผ็ดแน่ผู้ใดบ่อยากกินเผ็ดก็บ่ต้องใส่พริกโดดแต่ว่าเราอยากกินเผ็ดเราก็ใส่พริกโดดพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นมะเขือทอดจ้าจะมีรสชาติหวานๆกรุบๆเนาะพี่น้องเนาะใส่พริกโดดจักหน่วยเข้าไปนะจ๊ะ หน่อไม้ต้ม รส น้องมะเขือเปราะ มะเขือชุบไข่ทอดพี่น้อง อุ้ยแซ่บแห้ง เขาเดี๋ยวเบิ่งอยู่ไก่ขึ้นหน่อยแต่ว่าบ่หน่อย พริกโดดแบบเป็นเม็ดยั่วๆมะเขือเปราะ บ้านเฮาเอิ้นบักแข้งเนาะพี่น้องหมากแข้ง มื้อนี้ก็จะกินสไตล์ข้าวเย็นจักหน่อยนะคะข้าวบ่ฮ้อนแล้วนะคะพี่น้อง แซ่บแห้งพี่น้อง พริกโดดเป็นเม็ดลงไป เพราะเราชอบกินรสจัดจ้าน แซ่บพี่น้อง มะเขือชุบไข่พี่น้อง พริกโดดหน่วยใหญ่ๆ แซ่บแน่นอน พริกโดดต่อเนื่อง เลิศ พริกกำลังหน่วยเลยพี่น้อง แซ่บดาก แซ่บแฮง มะเขือยาวชุบไฟค่ะพี่น้อง มีรสชาติหวานกรุบกรอบอร่อย กรอบนอกนุ่มใน บอกคำเดียวเลยว่าแซ่บแฮง อร่อยมาก ข้าวเปลือก แซ่บต้องกลุ่มหน้าอก ดีแฮง น้ำพริกกะปิเผ็ดๆ กินกับหน่อไม้ต้มเข้ากันเวอร์ โอเคละพี่น้อง แซ่บมากๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ตองแหน่เด้อค่ะ ในช่องกระเทยลูกอีสาน คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ